สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการโอนเงินจากแอปเป๋าตังไปที่บัญชีธนาคารของเรานะคะ ก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้าระบบเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ ก็ให้เข้าไปที่ G-Wallet นะคะ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ มาตรงที่ทำธุรกรรมให้กดไปที่ปุ่มโอนเงินนะคะ หน้านี้ก็จะรวมธนาคารหลายๆธนาคารเอาไว้นะคะ มีทุกธนาคารเลย แต่ว่าสำหรับใครที่มีเลขพร้อมเพย์เนี่ย สามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้สาธิตให้เป็นธนาคารทหารไทยนะคะ กดเข้าไปก็ใส่หมายเลขบัญชีนะคะ จากนั้นกดปุ่มถัดไป แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการจะโอนกลับไปที่บัญชีของเรานะคะ แล้วกดยืนยัน หน้าหน้าจอสุดท้ายก็คือจะเป็นการสรุปให้เห็นนะคะว่าเป็นบัญชีของเราจำนวนเงินที่จะโอนถูกต้องไหม จากนั้นก็กดยืนยันการโอนค่ะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของแอปเป๋าตังนะคะ เพื่อที่จะสามารถทำการโอนได้เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถที่จะโอนเงินกลับไปที่ธนาคารได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ